คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
สวัสดีครับผมเอ็นร่มเกล้าครับวันนี้นะครับเราจะมา ร้านค้าผู้ต้องขังนี่มีร้านค้าสงเคราะห์แล้วก็ต้องมีร้านค้าผู้ต้องขัง ร้านค้าผู้ต้องขังก็จะขายอะไรบ้างนี่นะครับก็จะมีขนมนะครับ ขนม เบิกจากร้านค้าสงเคราะห์แหละมาก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับปลาป๋อง นะครับ ขนมปังกะโหลกขนมปังแผ่นนะครับแล้วก็เค้กวันเกิดนี่ เค้กวันเกิดข้างในนะครับ เคยเห็นไหมครับเค้กวันเกิดข้างใน วันนี้นะครับส่วนร้านค้าเราจะมาอธิบายก่อนว่าทำไมมันต้องมีร้านค้า ผู้ต้องขัง เพราะร้านค้าสงเคราะห์เนี่ยจะเบิกได้ของตอนเช้านะครับตอนเช้า8 โมงถึง9 โมงนะครับ9 โมงครึ่ง10 โมงแล้วแต่บางเรือนจำนะครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราก็ไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำนะครับแล้วก็เป่านกหวีดทานข้าวนะครับเป่านกหวีดทานข้าวเสร็จก็เป่านกหวีดเข้าแถว เคารพธงชาติตอน8 โมงเช้านะครับ พอ8 โมงเช้าปุ๊บนะครับ เราก็เข้าแถวเคารพธงชาติแล้วก็เบิกของร้านค้าหรือร้านค้าสงเคราะห์นะครับเบิกของร้านค้าสงเคราะห์ พอเบิกร้านค้าสงเคราะห์เสร็จตอนเช้าเราก็เข้ากองงานพอเข้ากองงานนะครับเที่ยงร้านค้าสงเคราะห์ก็เปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เที่ยงถึงบ่ายหนึ่งก็เบิกของได้นะครับ พอบ่ายสองร้านค้าสงเคราะห์นี่คือปิดยาวเลย พอร้านค้าสงเคราะห์ปิดยาวทำให้ผู้ต้องขังบ่ายสองขึ้นมาร้านค้าผู้ต้องขังก็เลยเกิดขึ้นมาปุ๊บ เพราะร้านค้าสงเคราะห์ซื้อไม่ได้ของทางเรือนจำ ผู้ต้องขังเลยมาเปิดขายเองนะครับเปิดขายเองอาจจะซื้อมา อันนี้10 บาท10 บาทนะครับ ก็ขาย ซื้อร้านค้าสงเคราะห์มา20นะครับก็ขายข้างนอกนะครับ2 อัน3 กล่อง30 บาทได้กำไร10 บาทนะครับ ทำไมต้องเปิดบางคนอ่ะมันไปซื้อร้านค้าไม่ได้แล้วไงมันก็ต้องซื้อร้านค้าแบบนี้นะครับแล้วก็ จะได้เอาขึ้นห้องกินบนห้องนะครับแล้วก็ ซื้อให้เพื่อนกินกินกับกาแฟอะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่ใครจะซื้อชุดนี้ก็ได้นะครับชุดนี้ก็ ประมาณ50 บาทนะครับชุดนี้50 บาท5 กล่องนะครับ5 กล่อง นม5 กล่องกล่องละ10 บาทนะครับเอานมมาซื้อ ก็สกุลเงินข้างในก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นนมนะครับบุหรี่กาแฟนะครับ3 อย่างเอามาซื้อนะครับ นี่อันนี้เลยเค้กนะครับ เค้กจัดงานวันเกิดนะครับ ข้างในก็เป็นเค้กแบบเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่แต่วันนี้เราจะมาโชว์นะครับ ปังพิงค์นะครับปังพิงค์ เราจะเอาขนมปังกะโหลกมาแปรรูปขายอีกทีนะครับ ผู้ต้องขังก็จะมาแปรรูปขายนะครับ แต่เราจะ อันนี้นี่อันนี้พีคอันนี้พีคอันนี้10 ล้อลุยทรายอันนี้10 ล้อลุยทรายนะครับ ทำไมเขาถึงเรียกว่า10 ล้อลุยทรายเพราะว่าโดนัทเนี่ยมันมีน้ำตาลนะครับมันมีน้ำตาลเกาะอยู่ที่โดนัทนะครับเขาก็เลยเรียก10 ล้อลุยทรายนะครับมันก็จะมีชื่อเรียก คนข้างในตั้งให้นะครับนี่นะครับ หนุมานพ่นไฟนะครับอันนี้ขนมโกนะครับเวลาเคี้ยวแล้วพ่น นี่ฮะหนุมานพ่นไฟนะครับอันนี้ ก็แล้วแต่บางเรือนจำเขาจะเรียกไปเรื่อยนะครับมีหลายอย่างขนม ส่วนใครอยากกินของหนักก็ขนมเปี๊ยะนะครับขนมเปี๊ยะนี่คือสำหรับพวกที่ ดูดม้ามากำลังฟื้นติดแดกนะครับเดินติดแตกแดกปากมันก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนะครับอันนี้ หนักท้องนะครับวันนี้เราจะมาโชว์นะครับ เอา ขนมปังกะโหลกนะครับมาแปรรูปนะครับ ร้านค้าอาจจะขาย15 บาทแต่เราจะทำให้15 บาทเนี่ยเป็นจำนวนเงิน100 บาทนะครับมาดูกันครับว่า คนข้างในเขามิกยังไงนะครับเขาทำไง พอขนมปังกะโหลกเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็จะเอาขนมปังกะโหลกมาตัดนะครับ นี่ อันนี้ผมตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีกเลยนะครับ นี่ครับตัดเป็นแผ่นนะครับตัดเป็นแผ่นนี่นะฮะตัดเป็นแผ่น ตัดเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ วันนี้เราจะมาโชว์ปังพิงค์นะครับปังพิงค์ทำไงนี่เขาเรียกปังพิงค์นะครับ ปังพิงค์ก็จะมีขนมปังกะโหลกนี่นะเอามาตัดอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็ จานนะครับ เทน้ำหวานลงไปนะครับปังพิงค์ เอามามิกขายนะครับ ปังพิงค์ ปึ๊บ นี่มิกขายนะครับ ก็มีน้ำตาลนะครับน้ำหวานสีแดงนะครับแล้วก็น้ำตาลนะครับ วันนี้ตื่นมาพ่อค้าตื่นมาเช้าหน่อยนัวขี้ตาอยู่นะครับ แต่ก็ไงก็ต้องขายของแล้วก็มาเตรียมของขาย ฟึบ นะครับ ใครจะไปทำกินก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะฮะได้แล้วเราก็ได้ น้ำแดงนะฮะ น้ำตาลนะครับเห็นไหม นี่ เอาเค้กออก น้ำแดงน้ำตาลนะครับแล้วก็นมนะครับ นมข้นหวานนะครับ3อย่างเราจะมามิก จาก15 บาทให้เป็น100 บาทยังไงเรามาดูกันนะครับ เราเอานมปัง นี่นะฮะ แปะลงไปที่ น้ำแดงนะครับ แล้วเราก็แปะลงไปที่น้ำตาลนะฮะ นี่ ใส่นมนิดนึงแฟบ พอนะครับ นี่หมาก A ถึงหมาก Z นะครับ นี่แล้วก็ประกบนะครับ ประกบเสร็จปุ๊บแล้วก็ จะแพ็คใส่ถุงถุงนี่ก็เอามาจาก กองงานนะครับกองงานกรีดยางเขาก็จะมี ถุงแพ็คยางนี้ครับนี่ครับแล้วก็จะวางขายนะครับ อันละ15 บาทนะครับ2อัน 2 อัน 3 กล่องนะครับ นี่ ปึ๊บนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่นมไปนิดนึงนี่ปังพิงค์นะปังพิงค์ ปังสีชมพูนะครับสีแดงสีชมพู ปึ๊บ แล้วก็ใส่ถุงนะครับอันนี้ขายดีมากนะครับ อันนี้ขายดีมากเพราะรสหวานทานง่ายนะครับเนี่ย รสหวานทานง่าย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ได้เท่าไหร่ละ30แล้วนะครับนี่ได้เป็นร้อยเลยนะครับมิกใหม่ แล้วมีคนถามว่าอ้าวโอ้พี่เอสแล้วทำอย่างนี้เขาจะซื้อเหรอ เขาต้องซื้อครับเพราะร้านค้ามันปิดแล้วนะครับ ร้านค้ามันปิดแล้วนะครับ อันนี้กินกับกาแฟอร่อยมากนะครับสำหรับข้างในนะครับ เพราะซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับต้องซื้อที่ร้านค้าได้อย่างเดียวร้านค้าผู้ต้องขังเนี่ยผิดกฎเรือนจำนะครับ เวลาผบ.แดนเข้าต้องรีบเก็บถ้าเราเก็บช้านะครับโดนนะครับโดนวินัยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาทำขายงี้ก็โอ้โหนี่ได้เท่าไหร่ละ ถ้าขายละ10 บาท10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 110 บาทนะครับขายอันละ10 บาทก็ได้110 บาท ถ้าขาย2อัน3กล่องก็โอ้โห จาก15 บาทก็ได้กำไรเป็นร้อยแล้วครับวันหนึ่งเนี่ยขายอย่างเงี้ยถ้าร้านค้าข้างในนะครับ ขายหมดประมาณ20 แถว30 แถวนะครับทำแบบนี้ขายอ่ะ ไม่พอขายนะครับเพราะว่า ทำไมถึงไม่พอขายพ่อค้าซื้อจากร้านค้าสงเคราะห์มา10 แถว ทั้งหมด10 แถวคือหมดพ่อค้าก็ไม่รู้จะซื้อจากไหนมาขายเหมือนกันต้องรอพรุ่งนี้ร้านค้าเปิดนะครับ แล้วคนข้างในอ่ะมัน 2-3 พันคนเป็นพันๆคนนะครับ20-30 แถวอ่ะขายไม่พอหรอกครับยังไงของในร้านเนี่ยก็คือหมดเกลี้ยงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไปซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้คือปังพิงค์นะครับ นี่ขนมก็มีหมด ถั่วตัดนี่ตำนานถั่วตัดใครยังไม่เคยฟังไปฟังนะครับ EP กับเนวดาวลงไปแล้วนะครับ สำหรับพ่อค้านะครับพอได้เงินมาเยอะๆเราจะไปทำอะไรนะครับพ่อค้าได้เงินมาเยอะๆเราก็เอาไปแปรรูปเงินเอาไปเขาเรียกว่าไปฟอกยังไงให้มันขาวนะครับพ่อค้าได้กาแฟมาเยอะเป็น10 ฟอยล์20 ฟอยล์ก็ไปให้ผู้ต้องขัง ให้ญาติผู้ต้องขังอ่ะโอนเงินให้เมียเราหรือแม่เราข้างนอกนะครับ โอนเงินให้เมียเราหรือแม่เราข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า คนที่มาซื้อของยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมี พ่อค้านั่งอยู่อ้าวหนมแล้วหนมเหลือน้อยน่าจะหายเรามาทดลองดูนะครับว่าการซื้อขนมเขาซื้อไง เดี๋ยวจะมีนั่งรอผู้ต้องขังมาซื้ออยู่ไม่รู้ว่าผู้ต้องขังคนไหนจะมาซื้อบ้างหนมจ้าหนมเหลือน้อยน่าจะหายงดเชื่อเบื่อทวงนะจ้าหนมจ้าหนมเหลือน้อยน่าจะหายงดเชื่อเบื่อทวงนะจ้ามาเลยจ้า นะฮะ เติมน้ำก่อน นะครับ มาแล้ว
ไงพี่ยายขายอะไรวันนี้
เฮ้ย โอ้นี่มีปังพิงด้วยวันนี้มีปังพิงนะหนมเหนียวเตี๋ยวหลีครบสูตรสูตรรู้เตี๋ยวก็มีเอาไหมจ๊ะ
อันนี้กินทุกวันเลย
อันนี้กินทุกวันเลยเหรอ ไม่เบื่อเหรอ
วันนี้ได้เบตองมาเดี๋ยน้องอยากกิน
โอ้ไปเล่นเปตองมาเฮ้ยบัญชีเรายังติดอยู่เลยเนี่ย140อะ
110รอญาติบอกแล้วนี้จ่ายสด
140นี่รอญาติ
รอญาติมาเดือนนี้เคลียร์เลย
140เนี่ยรอญาติ
รอญาติมาเดือนนี้
อ๋อ
อันนี้จ่ายสดก่อนอยากกิน
อยากกินเอาเลือกเลยเหลือน้อยน่าใจหายนะ
โหนี่เลยดีกว่า นี่ดีกว่า
10 บาท20
3 อันไง3 อัน2 กล่อง
สองอัน 30เฮ้ย3อัน2กล่องไม่ได้เฮ้ยวันนี้หนมมาแพง วันนี้หนมมาแพง เฮ้ย
<laughs>
อันละ10 บาทนะ4 กล่อง
โอ้ย
4 กล่อง เอาไป3 อันต้อง4 กล่อง
เหลือกล่องหนึ่งอ่ะ
เหลือกล่องหนึ่ง ลงบัญชีไปไหมเอาใช้เนียนเก่าดีกว่า140ใช้เนียนเก่า
แค่นี้เก่า
เหลือ130
ใช่แยกติด 140
130 โอ้โหของเก่าไม่จ่าย
ไปกินกับน้องอะโถ
โอ้
กว่าจะได้มาหน้าไหม้วันนี้
โห พอมีตังก็ไม่จ่ายก็มาซื้อของใหม่
ตากแดดทั้งวันเลยวันนี้
ตายดิอีฉันก็ตายดิอย่างเงี้ย
กว่าจะได้มาโหเวตองปล่อยงูด้วย
ปล่อยงูนี่เบตองปล่อยงูยังไงไหนลองเล่าให้น้องๆฟังดิคำว่าปล่อยงู
คนเล่นเนี่ยมันต้มคนดูรู้กัน
มันรู้กันอยู่แล้ว
ใช่มันกินสองฝั่งเลย
มันกินสองฝั่งเลยคนเล่นอ่ะ
ใช่ มันรอซิกอย่างเดียว
โหข้างในเป็นอย่างนี้บ่อยไหม
ใช่นะโอ้ยทั้งตะกร้อทั้งบอลทั้ง
มีงูทุกอันเลยเหรอ
เบตอง มีหมดการละเล่นเนี่ยกีฬาเนี่ยอย่าไปเล่นมั่วซั่วนะครับ บางทีอยู่คนละบ้านก็จริงครับแต่เขาเตรียมกันมา
หักคอยเท่งไงนะ
เดี๋ยวเขามีซิกข้างสนามเขาก็มีหน้าม้าจับ เดินจับเลย
อ๋อ คือมันไปเล่นน่ะมันให้น้ามาไปจับ
ใช่ ให้บ้านอื่นไปจับ
วันนี้มีงูเหรอ ให้
ให้แบบเด็กแบบไม่มีบ้านอยู่มั่งอะไรเงี้ย
อ่า
แบบไม่เข้าสังกัดใครเงี้ยเฮ้ย
อ่า
วันนี้ มึงรอซิกถ้ากูยักหน้ามึงจับรอบเนี้ยตาเนี้ย
อ่า อ่า
อะไรเงี้ย
เออ
ต้องดูซิกถ้าคนรู้อะแต่พวกบ้านใหญ่ๆเขาจะรู้เขาจะมากระซิบบอกก่อนเพราะมันไม่กล้า
เออ อ่า อ่า
คนเล่นอะ
อ่า
ถ้าไม่บอกคือว่าเด็กในบ้านไปเล่นสิ มึงก็เลิกเล่นเลย
เออ
โดนสาป
โอ้โห
แต่บอกซิกแต่ข่าวรั่วไม่ได้นะ
เออ
แต่มันก็หากินกันได้ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเขาก็รู้
ใช่เขาก็รู้เสร็จก็มีเรื่องมีราวกันอีก
มัน ใช่แต่มันก็จะเปลี่ยนคนเล่นตลอดเปลี่ยนหน้าม้า
เอานี่ไหมนี่อร่อยนะ
ไหนไอ้นี่
ด้วย
หนุ่มกล้วยหนุ่มกล้วยเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า
ถามพี่ตุ๊ดพี่ตุ๊ดเคยขายไหมข้างใน
ขายครับขายกาแฟด้วย
เคยเป็นพ่อค้าไหม
เป็นยันปล่อยอ่ะ
ใช่เหรอ
ทุกรอบติด3 รอบเป็นพ่อค้าหมด
เป็นพ่อค้าด้วย
ขายข้าวกล่อง
แล้วข้างในเนี่ยอ๋อขายข้าวกล่อง
ขายข้าวกล่องขายพวกเนี้ย
เอาข้าวหลวงมาแล้วก็ผัด
ไม่ใช่
อ่า
ข้าวกล่องอ่ะ เราตัดจากร้านค้ามา
อ๋อตัดจากร้านค้า
ตัดจากร้านค้ามาขายเฉพาะวันหยุด
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
อ่า
แล้วก็วันธรรมดานี่จะขายรอบเที่ยง
อ๋อวันธรรมดาขายตอนเที่ยงเดียว
ใช่ พวกแบบว่ากินข้าวหลวงไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็จะมาเซ็นเราผูกกับเราอย่างเงี้ยแล้วก็เดินขาย
ไอ้พวกแบบว่ากินข้าวหลวงไม่ได้
ญาติถึงญาติถึงญาติถึง
สมเด็จสมเด็จ
ไม่ใช่เสียไม่ได้ตรงนี้บางคนนะญาติมันก็มาเยี่ยมน้อยลงแล้วติดหลายปี
บางคนก็ซื้อให้น้องกินอะไรกินด้วย
ใช่เสียไม่ได้นะต้องเลี้ยงน้อง
กูต้องโชว์นะต้องเลี้ยงน้องน้องกูต้องกินดี
ไข่เจียวนี่ราดข้าวนี่ไข่ดาวนี่
ต้องมี
ต้องมีเพราะมันมีเมนูมาเรื่อย มันก็จะสั่งไม่เยอะ เพราะบางคนนะไม่มีเงินในมุกหรอก
เออ
เข้าใจความหมายป่ะ เงินในบัญชีเราไม่มี แต่เราอะเซ็นพ่อค้าได้
อ่า
จะจ่ายเป็นนมเป็นกาแฟก็ได้หรือรอญาติมา
อ่า
เรามีกำหนดคุยกันไว้อยู่
อ่า
ทยอยจ่ายทยอยจ่าย ถ้าญาติมาต้องจบนะ
อ่า
อะไรเงี้ย บางคนก็เอาไปหมุนเล่น
บางคน บางคนญาติมา แต่ไม่จ่ายอ่ะ
บุยบุยเพราะเป็นหนี้หลายเจ้า
เป็นหนี้หลายเจ้า
เราเช็คมุกเลยครับ
เช็ค book ได้
เช็คมุกครับ
เช็ค book เช็ค book ก็เหมือนเช็ค ATM
เป็นใช่
เออ
เงินเข้าเป็นหนี้10,000เงินเข้า2,000แต่สับหลอกเขาไปทั่วบอก
เออ
อันนี้เขาก็แย่งกันครับ
เออ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเคลียร์ให้เอา
อ่า
เองเป็นหนี้กี่เจ้า เอาไปคนละ200ได้จบจบไป
ทำพิซซ่า
แต่บางทีพวกบ้านใหญ่พ่อค้าบ้านใหญ่เขาไม่ยอมเขาจะเอาหมดเลยเพราะเขารับปากเขาไว้
อ่า
อย่างนั้นต้องเอาไงอ่ะ มันก็ต้องไปกู้เขามาอีก
อ่า
ไปกู้เจ้าอื่นมาโปะเจ้านี้
โอ้วันนี้คุยดีเอาเลี้ยงเลี้ยงคุยดีเลี้ยงกู้เจ้าอื่นมาโปะเจ้านี้มันก็กู้พอกไปเรื่อยใช่ไหม
ชอบเลยไอ้พวกเนี้ยที่มันมีสองกรณีคือติดเล่นติดแดก
แดก ไม่ต้องขายกู
ติดเล่นติดแดก
เจอตุ๊ดมาเพลินเลยเนี่ย
ติดกิน ติดคุก แต่ไม่คิดจะทำมาหากินก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม
คิดว่ากูทำไม่ได้กูมีญาติกูมีฟอร์มกูไม่ขายแล้วของ
แล้วมีไหมแบบหน้าอ่อนไปซื้อจับมาขัดดอกอะ
โอ้เยอะ
ฮะ
โดนเบ
ไปเขาบล็อกเลยไม่มีตังค์จ่ายอ่ะ
บางทีมันขอกู้กาแฟสองปอยบอกพี่วันนี้หิวข้าวจังเลย
มีไหม
มาอ้อนมาอะไรเอากินเลยอยากกินอะไรมึงหยิบเลย ตบกาแฟดื่มแก้วมาเอ้ยอยู่ห้องเดียวกันวันนี้แต่งตัวหล่อๆเลยนะ
เขาเรียกหวานล่อ
แต่งตัวสวยๆปะแป้งหอมไหมน้อง
หวานล่อกระดุยดักมีใช่ไหมร้านค้าสงเคราะห์ข้างในร้านค้าสงเคราะห์ผู้ต้องขังนะครับก็เห็นภาพแล้วก็อย่างนี้เลยนะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
อันนี้เขาเปิด24นะร้าน
เวลานายมาก็ต้องรีบรวบ <laughs> รีบรวบ
แต่ร้านค้าสงเคราะห์เขาเปิดเป็นเวลานะครับเปิดเที่ยงกับเช้า
ใช่
เย็นไม่เปิดนะครับ
เดี๋ยว EP หน้าเราไปดูผ้าห่มสามผืนผ้าห่มสามผืนแล้วก็จัดงานวันเกิด บนขังเขาจัดการวันเกิดกันยังไง
<laughs>
เขาจัดงานวันเกิดยังไง บนขังครับ
มัน
ผ้าห่มสามผืนเขานอนกันยังไง มันแน่นอน EP นี้ฝากด้วยนะครับบะหมี่ถ้วยร้อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ เอสร่มเกล้าบะหมี่ถ้วยร้อนนะครับ แล้วก็เสื้อจ่าหมูทาดานะครับ
ฝากก่อน เดี๋ยวหยิบไปให้หมดเลยเนี่ย
กางเกงจ่าหมูทาดาสั่งได้ในเพจเอสร่มเกล้าเท่านั้นนะครับ สั่งไปเลยจะหมดแล้วนะครับ แก้วนะครับ สั่งได้ในเพจเอสร่มเกล้านะครับ แล้วก็ใครอยากมาเที่ยวที่นี่นะครับ location นะครับ พิเศษธาดานะครับ ค้างคืน
490
450แล้วก็ถ้ามาถ่าย location มาเที่ยวมาอะไรนะครับ ก็ 120 บาท เรามีน้ำดื่มให้ แล้วก็มีขนมขนมให้กินนะครับ โอเคครับ EP นี้ผมและพี่ตุ๊ด อีปิชาอาปาเช่นะครับ หิวไหมเอาอีกที
พอแล้ว
โอ้เห็นสักนี่สักชื่อใครเนี่ย
เอสร่มเกล้า
โอ้โหสัก
ตุ๊ดอาปาเช่
ตุ๊ดอาปาเช่เหรอ
เอสร่มเกล้า
สักชื่อตัวเองเหรอ
ใช่
เอสร่มเกล้าตุ๊ดอาปาเช่เหรอสักแบบนี้ก็เสียวตูดดิเพื่อน <laughs> โอเคครับ เราพี่ตุ๊ดและเอสร่มเกล้าก็ลาไปเพียงเท่านี้ EP นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค โอ้โห อร่อยแล้ว
ลื่นเลยนะวันนี้
หนักลื่นหน่อย
ลื่นเลยปะ
ลื่นป่ะ
ลื่นเนี่ยไม่มีเฮอร์บอย
ไม่ได้ใส่ไม่ใส่ KY ยังลื่นเลย
<laughs>
อยู่ในนี้ไม่มี KY
ไม่มีไอ้กินกับน้ำลาย
วัสลีนไม่มีแล้วใช้อะไร
ฮะน้ำมันหมู
ซิต้า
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 เคยเจอน้ำมันไวๆด้วยถามเด็กอะน้ำมันไวๆอะ
อ้าวหนอมแล้วหนอมเหนือน้อยได้อาหารไม่ตามันกินไหมเนี่ยนี่มา เดี๋ยวพี่ทำให้น้อง แหมอยู่ด้วยกันกินด้วยกันใช่ป่ะ
ไปรับยอด
รับยอดไป รับยอด คนนะไม่ใช่ปลาสวายเอาไป <laughs> บิดเอาป่ะ มึงให้พิซซ่าเลยอ่ะ
ยอดไป
ผมไม่มีทางนี้เลย
พี่โอมเหรอเอานี่ขนมไอ้นี่ช็อกโกแลตช็อกโกแลต เอานี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ไปกินหน่อยดีกว่า
มาชิม
ช่างกล้องนะครับพี่โอมนะครับคนใต้นะครับนี่พี่โอมคนใต้นะ พี่โอมคนใต้
ตาย
คนใต้ยังอยู่กับผมอ่ะเพราะผม
ลำพื้
พี่บ่าวแรงตายไม่ชัดเพิ่งหัดเมื่อวานนี้
นักร้องเสียงเพี้ยน
พอไม่ร้องเสียงเพี้ยน ไปเลิก